พี่ยาลอยไปเลยพี่น้อง น่าจะกัดโดนไปหลิว อยู่แล้วพี่น้อง ไฮโลครับ เรียบร้อยนะครับ ช่อนดาบครับผม ช่อนดาบนะครับ สวยพี่น้อง โอ้มีตัวกัดครับมีตัวกัด ไม่โดนครับไม่โดนทำไม สวย อยู่แล้วครับพี่น้อง อยู่แล้วครับพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่นะ วัดลอยไปเลยครับผม สวัสดีเพื่อนๆนานานะครับที่ ชอบในการตกปลานะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ออกมาตีปลาช่อนข้างทางอีกแล้วครับ วันนี้เลิกงานเร็วแล้วก็ ว่าจะออกมาตีปลาช่อนสักหน่อยครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่ายังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ อยู่แล้วพี่น้อง ไซโลครับ มิดครับผมมิดครับ ประมาณ8 ขีด 7 ขีด มิดเลยครับผม มิดเลยนะฮะ ไซส์ก็ สวยครับผม โอเคครับ ยาลอยไปเลยพี่น้อง น่าจะกัดโดนไปหลิว เรียบร้อยนะครับ ช่อนดาบครับผม ช่อนดาบนะครับ ต้องค่อยๆไล่ไป หมายสวยมากเลยแต่ว่าที่ปัญหามันเดินยากครับ มันเป็นแบบ มันเป็นเลนน้ำเพิ่งลดครับ โอ้ฝั่งนู้นก็มีปลาด้วย ตีไม่ได้เลยครับฝั่ง ไปพุ่มมันครับมันมีปลาขึ้นมาเมื่อกี้ อย่าให้ลมเบากว่านี้หน่อย สวยพี่น้อง โอ้มีตัวกัดครับมีตัวกัด ไม่โดนครับไม่โดนทำไม สวย อยู่นะครับพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่นะ วัดลอยมาเลยครับผม ผมนึกว่าไม่ติดนะครับตัวนี้ ไซส์ประมาณ2 ขีดกว่ากับ3 ขีดครับ เดี๋ยวเอาปลาไปเก็บก่อนเดี๋ยวเราไปทางไหนดี มาแล้วครับ ไอช่อนตัวที่3นะครับผม กบยางเดอะโกนะครับไซส์ประมาณ2-3 ขีดครับ3 ตัวแล้วครับผมเมื่อกี้ผมตีเข้าไปในพุ่มมันนะครับ พุ่มบริเวณนั้นนะครับ เห็นปลามันขยับ ตีเข้าไปอีกตัวเข้ามาชาร์จครับผมก็คือตัวนี้นะครับแสดงว่ายังมีอีกตัวนึงครับเดี๋ยวเราลองตามหาตัวที่4กันครับ ตอนนี้แบตจะหมดแล้วเดี๋ยวผม ค่อยถ่ายตอนได้ตัวเลยนะครับตอนนี้เราได้มา3 ตัวแล้วถ้าเราถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยแบตไม่พอแน่เพราะผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ รอบที่แล้วก็เมมเต็มรอบนี้แบตจะหมดอีกเพราะว่าถ่ายทั้งวันแล้วปลาไม่ได้มาได้ช่วง เที่ยงแล้วครับ นี่ผมไม่ดูหมายก่อนนะครับ นี่คือหมาย ที่เราจะตีกันวันนี้เราจะอยู่ตรงนี้กัน พักใหญ่ๆเลยครับผม โอเคครับ พอจะไม่ถ่ายครับขอถ่ายสักเฟรม พอดีมันมีตัวขยับอยู่ตรงนี้ครับ แบตเหลืออยู่ 22% แล้ว แต่ลมก็แรง เผื่อได้มีฉากให้เพื่อนๆดูนะครับฉากที่ปลากัด ลมแรงมากเลยครับอุปสรรค ท่าฟูก สรุปตีไปตีมา ได้3 ตัวครับ ช่วงบ่ายน้ำขึ้น ตรงนั้นตีไม่ได้มันเป็นเลนจมครับผม ก็ได้ผลงานครึ่งวัน3 ตัว ถือว่ามันๆครับกับกบยาง The Ghost V3 ไซส์ก็ตามแกงครับ กับขนาดขวดนี้ดู แล้วก็พอดีพอดีเลยครับ โอเคครับผม